สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคย เมื่อเช้าพอดีส่งมอบไปแล้ว2คันนะคะ ตอนนี้ก็รอส่งมอบอีกคันหนึ่งเนาะในช่วงที่รอลูกค้าอยู่ค่ะ ก็เลยคิดว่าจะพาทุกท่านนะคะ มารีวิวรถกันก่อนค่ะ กับรถรุ่นนี้นะคะ ที่รอส่งมอบอยู่กับรถรุ่น Spacecab 1.9 Z สีบรอนซ์เงินค่ะ Bohemian Silver คันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปในส่วนของแคปเตี้ยกันเลยทีเดียวค่ะ ใช้เวลารออยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะก็เดี๋ยวพา ทุกท่านค่ะไปรีวิวกับรถคันนี้กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้ Spacecab 1.9 Z 2 ประตูตัวเตี้ย ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเลยนะกับตัวนี้นะคะ ในส่วนของ 2 ประตูตัวเตี้ย คันนี้กับสีบรอนซ์เงินราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 747,000 บาทนั่นเองค่ะ คือ สวยงามหล่อจบครบแบบเดิมๆออกจากศูนย์นะคะสำหรับคันนี้ก็จะส่งมอบในวันนี้ค่ะ รอลูกค้ามารับค่ะก่อนเที่ยงวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ในช่วงที่รอลูกค้าอยู่ก็จะพาทุกคนค่ะ มารีวิว detail รายละเอียดของคันนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สำหรับรุ่นนี้ก็ใช้เวลารอนิดนึงค่ะ 1-2 เดือนนะกว่ารถจะมานะคะ ก็ขออนุญาตเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อน ตัวเตี้ย 2 ประตูนะคะ กับคันนี้นะ ในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้าค่ะ กระจังหน้า Double Dimension เป็นสี two-tone ค่ะ มีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ กับสีโครเมียม ตัดกัน2สีลากยาวตลอดกระจังหน้า ทั้ง2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ยังคงเอกลักษณ์ในส่วนของ เขี้ยวนะคะ มีลักษณะเป็นเขี้ยวเนาะในส่วนของกระจังหน้าของเรานะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย ตกแต่งด้วยลวดลายของแคปลาด้านข้างนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวานะก็ถือว่า เข้ากันลงตัว ในส่วนของไฟหน้าค่ะรุ่นนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ Isuzu Vision by LED Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ให้แยกจากโครมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวนอน รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก รุ่นนี้ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ <laughs> รุ่นนี้นะในส่วนของ ล้อแม็กค่ะจะเป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยเป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้จะเป็น ขอบ 16 แล้วนะ ตัวนี้ก็แตกต่างจากตัว LDA เตี้ยนะคะ LDA เตี้ยจะเป็นแบบ อัลลอยไม่ใช่ two-tone นะคะ เป็นขอบ 16 แต่ตัวนี้จะเป็นสี two-tone ขอบ 16 มาให้แล้วเรียบร้อย ยางก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 215/70 R16 นั่นเองนะ โลโก้ Space Cab ด้านข้างจะเป็นแบบโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ที่ทำความสะอาดกระจกนะคะ หรือ น้ำนะคะ ที่ฉีดทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยค่ะ กับรุ่นนี้เนาะเกรด Z แล้ว กระจกมองข้างซ้ายขวารุ่นนี้จะเป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็น หลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ถือว่าหล่อจบเรียบๆนะคันนี้ค่ะหล่อมาก ลายแม็กของเขาสวยอะเนาะว่าไหม ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็ Duosonic นะ เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆทั้งบนและล่างพร้อมๆกัน ก็ให้ความสว่างไสวชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ด้านนี้จะเป็นโลโก้ ZDDI โครเมียมค่ะ มือจับรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ก็สามารถใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกได้เลยนะคะ สมมติมันเปื้อนเนาะ ด้านนี้เป็นโลโก้ Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้ว กระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาให้ดูแบบมีมิตินะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะ ก็ถึงว่าหล่อจบครบนะคะคันนี้แบบ หรูหราในระดับหนึ่งค่ะกับ แคปเตี้ยของเรา ตัวนี้ถือว่าท็อปสุดแล้วนะ ไอตัวท็อปสุดนี่แหละ มันจะชอบใช้เวลารอนานอะ <laughs> แต่ถ้าสำหรับเกรด S อะไรประมาณนี้ก็มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ไปดูด้านในนิดนึงนะสำหรับรุ่นนี้ ว้าว เห็นไหมคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง ลวดลายดีไซน์หรูหราลงตัว เรามาเริ่มกันในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะคะ ตัวนี้ เป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ ปุ่มควบคุมตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black ให้อารมณ์ของความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ปรับพับหูกระจกได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่2ลูกนะคะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา แผงคอนโซลนะคะรุ่นนี้ก็จะตกแต่งด้วยหนังนะคะหุ้มหนัง soft touch ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเดินได้ด้วยด้ายสีเทาเนาะ หน้าจอเป็นหน้าจอ ขอแยกพวงมาลัยขึ้นนิดนึง ทัชสกรีนค่ะขนาด7นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แอร์เป็นแอร์ manual 3จุดนะคะที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์เนาะ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยนะคะไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ ก็มีช่องเสียบ USB ด้านล่างนะคะหรือเสียบApple CarPlay หรือ Android Auto แบบมีสายตรงนี้ได้เลยเนาะ ในส่วนของเกียร์นะคะหรือรอบๆตรงนี้ก็ตกแต่งให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นวัสดุที่หรูหราเนาะเป็นดำเงาหรือดำ piano black แบบนี้หัวเกียร์ด้วยนะคะวัสดุที่ หรูหรามากยิ่งขึ้นนะตัวนี้จะมี6เกียร์นะคะ1 2 3 4 5 6เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้านะคะเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นเนาะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงด้านขวาก็จะเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัติวิธีการใช้งานตัวนี้ให้กดไอตัวกลมๆก่อนปุ๊บ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนแผงหน้าปัด นะคะ แล้วก็กดคำว่าเซตลบค้างไว้ไอตัวสัญลักษณ์แบบนี้ที่ขึ้นบนแผงหน้าปัดจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียว คือถ้าเป็นสีเขียวแล้วแสดงว่าระบบนี้ทำงานนะคะให้เราปล่อยเท้าออกจาก คันเร่งเนาะ แล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆเวลาขับไปต้องการเพิ่มความเร็วก็กดเพิ่มต้องการลดความเร็วก็กดลบก็เหมาะกับทางตรงแล้วเนาะระบบนี้ แต่ระบบนี้จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนั่นเองนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับทางตรงไกลๆแบบมากกว่าเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยรุ่นนี้ก็แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะเพราะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะหรูหรามากในส่วนของหน้าจอค่ะ Super Vision MID ค่ะรุ่นนี้นะหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอ 3D ดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยเห็นไหม และดูสวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหม มีรูปรถด้วย <laughs> สวยงามจริงค่ะรุ่นนี้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปหน้าตาหน้าจอในส่วนของเข็มเดินไมล์พวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วถือว่าหรูหรามาก ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคันนี้ราคา 747,000 บาทนะ แต่ใช้เวลารอนานนิดนึงค่ะไม่นานหรอกก็ตามคิวเนาะก็ 1-2 เดือนละกันค่ะสำหรับรุ่นนี้เกรดนี้ มาต่อค่ะในส่วนของดีไซน์ของเบาะนะรุ่นนี้ดีไซน์มาล่าสุดเลยค่ะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็ ถ้าห้องโดยสารเย็นเบาะนี้ก็จะเก็บความเย็นไว้ในตัวของเขานะคะก็ทำให้เบาะของเรานี้จะไม่ร้อนมากนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะดีไซน์ของเบาะสังเกตเลยค่ะปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่นะเวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยค่ะในส่วนของตรงนี้ก็จะเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะด้านข้างเย็บด้วยความพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวนะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเดินด้ายด้วยด้ายสีดำเนาะก็ถือว่าโอเคออกแบบมาได้สวยงามมากส่วนใหญ่ลูกค้าจะชมนะคะ ตัวนี้ค่ะเกรด Z นะในส่วนของเบาะปรับนะคะจะเป็นปรับแมนนวลอยู่นะคะดันขึ้นดันลงถ้าถามว่า LDA มีตัวนี้ไหมตัว LDA จะไม่มีปรับสูงต่ำค่ะแต่จะมี N เบาะ N พนักพิงตรงเนี้ย N หลัง N หน้าเนาะแล้วก็ดันหน้าดันหลังจะไม่มีขึ้นสูงต่ำเนาะ ถ้าอยากได้ปรับสูงต่ำก็แนะนำเกรด Z <laughs> เพิ่มราคานิดหน่อยนะคะออปชั่นหรูหรา ถือว่าคุ้มมาก อ่ะไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงค่ะนะ ช่องแคบ แคบไหมก็ไม่ถือว่าแคบมากนะคะถ้าอยากได้กว้างกว่านี้ก็แนะนำไป4 ประตู <laughs> ก็สังเกตเลยนะคะพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่า อย่างคนตัว สูงเนาะ170อะไรนี้ก็นั่งได้สบายๆนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนค่ะไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดหนึ่ง แต่มามุมนี้ค่ะลืมเมื่อกี้ลืมบอกมีระบบตัวนี้ด้วยนะคะ ESC TCS นะคะ เป็นปุ่มปิดนะตัวนี้ปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะนี่ก็จะเป็นปรับไฟหน้าออโต้นะขับขี่ทั่วไปนะคะอยู่ที่0นะถ้าบรรทุกประมาณ300โลจะอยู่ที่1 600โลจะอยู่ที่2หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น3ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีนึงนะคะ ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงเนาะ สำหรับรุ่นนี้ Spacecab 1.9 Z นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ค่ะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่150แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่350นิวตันเมตรค่ะ ในส่วนนี้นะสังเกตเลยค่ะในเรื่องการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถรุ่นนี้เลย Spacecab 1.9 Z ค่ะ ตัวท็อปสุดในส่วนของแคปเตี้ยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อน ไป